สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกาแฟแสนอร่อยนะครับ กาแฟดื่มดีมีประโยชน์ นั่นก็คือ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ตรา Morning-S Coffee กาแฟคุมความหิว กาแฟลดน้ำหนัก นี่นะครับ กล่องใหญ่ๆนะครับ มีซองเล็กทั้งหมด 10 ซอง แต่ละซองน้ำหนัก 15 กรัม ซื้อมาในราคา 299 บาท ซื้อจากตัวแทนขายกาแฟ Morning-S Coffee เลยนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง มีสารสกัดทั้งหมด 33 ชนิด คือ กาแฟอาราบิก้าจากประเทศสเปน ครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าว ผงไซเลียมฮัส เบต้ากลูแคนจากยีสต์ สารสกัดจากถั่งเช่า สารสกัดจากโกจิเบอรี่ สารสกัดจากตังกุย สารสกัดจากเห็ดหลินจือ สารสกัดจากเมล็ดงาดำ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ดูส่วนประกอบเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับ จัดจำหน่ายโดย บริษัทภูมิพัฒน์เนเจอร์จำกัด อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนะครับ กาแฟแบบนี้นะครับ ชงร้อนก็อร่อย ชงเย็นก็อร่อยนะครับ คราวนี้เราชงให้ดูสองแบบเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ กาแฟ Morning-S Coffee 1 ซอง 15 กรัมนะครับ น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ 130 ml แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็น Morning-S Coffee 1 ซอง 15 กรัมนะครับ น้ำร้อนแบบจัดๆนะครับ 80 ml วิธีทานนะครับ รับประทานวันละ 1-2 ซอง ก่อนอาหาร 15-30 นาทีนะครับ แนะนำให้ทานช่วงเช้านะครับ 9:30 ถึง 11:30 นะครับ ประโยชน์และข้อดีของกาแฟ Morning-S Coffee ช่วยในการเผาผลาญพลังงาน ช่วยควบคุมน้ำหนัก อร่อยอิ่มนานไม่มีน้ำตาล ช่วยลดน้ำหนักหุ่นดี LS ไม่มีคอเลสเตอรอล คุมหิวลดการกินจุกจิกนะครับ คำเตือนนะครับ เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ตรา Morning-S Coffee กาแฟควบคุมความหิว กาแฟลดน้ำหนัก โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ